ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิทยาศาสตร์ออนไลน์กับสมบัติของแก๊ส ให้นักเรียนสังเกตรูปร่างของลูกโป่งทั้งสามลูกนะคะ เปรียบเทียบกันแล้วก็วาดภาพระบายสีลงในหนังสืออ่านวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่สองนะคะ ในหน้าที่สามสิบได้เลยค่ะ ค่ะ นักเรียนสำหรับการทดลองตอนที่สอง สังเกตสมบัติของแก๊ส ให้นักเรียนนะคะ คาดคะเนและเปรียบเทียบมวลของลูกโป่งที่เป่าลมแล้วกับลูกโป่งที่ยังไม่เป่าลมนะคะ ว่าลูกโป่งที่เป่าลมกับลูกโป่งที่ไม่เป่าลมเนี่ยค่ะ มีมวลแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนบันทึกผลลงในหนังสืออ่านหน้าสามสิบเอ็ดเลยค่ะ ค่ะ สำหรับการทดลองตอนที่สองนะคะ การหามวลของแก๊ส เดี๋ยวจะให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะ น้ำหนักของลูกโป่งทั้งสองลูก โดยมีการผูกไว้กับคานไม้นะคะ เมื่อครูวัชรีปล่อยมือจากคาน นักเรียนสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น นักเรียนสังเกตนะคะ แล้วก็บันทึกผลลงในหนังสืออ่านวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าที่สามสิบเอ็ดได้เลยค่ะ ค่ะ นักเรียน การทดลองตอนที่สอง สำหรับข้อที่สามนะคะ เราจะมีการชั่งหามวลของลูกโป่งที่เป่าลมแล้ว และลูกโป่งที่ยังไม่เป่าลมนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาติดตามกันดูนะคะว่าลูกโป่งที่เป่าลมแล้วเนี่ยค่ะ จะมีมวลกี่กรัม นักเรียนสังเกตนะคะ อันนี้คือลูกโป่งที่เป่าลมแล้วนะคะ ให้นักเรียนบันทึกผล ลงในหนังสือหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ มวลมีหน่วยเป็นกรัม ย่อเราใช้ตัว G นะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นลูกโป่งที่ไม่เป่าลมนะคะ นักเรียนเปรียบเทียบเลยค่ะ ลูกโป่งที่เป่าลมกับไม่เป่าลมนะคะ เปรียบเทียบมวลของลูกโป่งได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราจะทำการหามวลของแก๊สกันนะคะ โดยใช้เครื่องมือคือเครื่องชั่งดิจิตอล เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบมวลของ ลูกโป่งนะคะ ที่เป่าลมแล้วกับลูกโป่งที่ยังไม่เป่าลมกันนะคะ เด็กๆ มาติดตามดูกันเลยนะคะ ว่าลูกโป่งที่เป่าลมแล้วเนี่ยค่ะ จะมีมวลกี่กรัม เด็กๆบันทึกผลนะคะ เขียนผลการทดลองลงในหนังสือหน้า สามสิบเอ็ด ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มวลของ ลูกโป่งมีหน่วยเป็นกรัม ตัวย่อคือตัว G นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับ ลูกโป่งที่ไม่เป่าลมกันนะคะ เด็กๆบันทึกผลเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เราจะมาทดลองตอนที่สามหาปริมาตรของแก๊สกันนะคะ โดยคุณครูวัชรีจะ ดูดอากาศนะคะ โดยดึงที่ก้านหลอดฉีดยานะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของหลอดนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตอนนี้ในหลอดฉีดยาจะมีอากาศอยู่ จากนั้นครูวัชรีจะใช้นิ้วนะคะ อุดที่ปลายของหลอด นักเรียนบันทึกปริมาตรนะคะ อากาศที่อยู่ในหลอดได้เลยค่ะ นะคะ จากนั้นครูวัชรีจะกดที่ก้านหลอดนะคะ โดยไม่ปล่อยมือ นักเรียนสังเกตนะคะว่า ปริมาตรของอากาศเป็นอย่างไรนะคะ บันทึกผลเลยค่ะ สังเกตอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อครูวัชรีดึงที่ก้านหลอดนะคะ อากาศก็จะเข้าไปในหลอด นะคะ นักเรียนบันทึกเลยค่ะ ตอนนี้มีอากาศอยู่ในหลอดเท่าไหร่ จากนั้นครูวัชรีจะเอานิ้วเนี่ยค่ะ อุดที่ปลาย แล้วก็กด นักเรียนสังเกตนะคะว่า อากาศในหลอดมีปริมาตรเท่าไหร่ บันทึกผลลงในหนังสือหน้า สามสิบเอ็ด ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองตอนที่สี่ทดสอบแก๊สที่ต้องการที่อยู่เราจะนำลูกโป่งนะคะบีบ อากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่นักเรียนสังเกตนะคะ สังเกตอีกหนึ่งครั้งค่ะบีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่นักเรียนสังเกตนะคะ ภายในแก้วและระดับน้ำนะคะ เพื่อสังเกตปริมาตรน้ำในแก้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น